น่าจะมีขี้นะตรงนี้
แม่
ทำไม
ถ่ายแล้ว
เห็นยังมันเนี่ยอันตรายมันตกลงมา
จับนี้ได้เลยจับนี้ได้เลย
ก็มัน อาวี น่าจะน่าจอดแล้วมั้ง
เนี่ยฝ้ามันหลุดออกมาแล้วครับ
แล้วก็มาข้างใน นี่ทีวีอยู่นี่ ทีวีนี่มันหลุดออกมา
แล้วก็ไอ้ไฟพวกนี้จะเปลี่ยนไหมครับ
ช่าง มันสว่างอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนไหนเปิดปลั๊กดูไฟอยู่ตรงไหน
แล้วก็ทีนี้ขี้นก เนี่ยมันทะลุไอ้นี่ออกมา
โอ้
ขี้นกอ่ะ
ไฟยังใช้ได้อยู่
มันทะลุแล้วมันก็หล่นลงมาบนเตียง นี่
ไฟใช้ได้อยู่
แล้วก็ขี้นกมันเข้ามาตาม
โอ้สว่างก็เข้าอยู่
เนี่ยตามมุมเนี่ย ตอนนี้ในห้องนี้เดี๋ยวกำลังจะเช็คฝ้าเพดานครับว่ามันมีขี้นกเนี่ยกองอยู่บนฝ้าเพดานเนี่ยเยอะไหม แล้วก็ห้องเนี้ยน้าจอดจะทาสีห้องนอนเนี่ยใหม่ไหม เพราะว่ามันคล้ำไปหมดแล้ว สีผนังสีอะไรเงี้ยทาก็นิดเดียวไม่กี่บาทนะครับ
ทากันนิดเดียว ม่านเนี่ยถอดไปซักแล้วมั้งจ้างเขาซัก
จริงๆแนะนำว่าทา แล้วก็ม่านก็แม่ก็แนะนำว่า
จ้างเขาซักเลย
จ้างเขาซักเลย
มันจะได้ไม่เสีย
ซึ่งดูท่าแม่จะสั่งถอนแล้วแหละ <laughs> อ่ะแม่มีอะไรอีกไหม
สั่งยายโอนะยายโอเป็นคนมาทำไม่กี่อันเอง เพราะว่าถ้าให้พวกนี้ซักมันจะเสียหมดเลย เนาะ บีเนี่ยชอบจะแกล้งแม่
หมดยัง
แม่บอกนายจอดว่าห้องน้ำไม่ต้องกั้น ไม่ต้องกั้นม่านนะ บีบอกให้กั้นม่านเฉยๆ แล้วก็เอากล่องมาวางให้คนหยอดเหรียญดูฝรั่งอาบน้ำ <laughs> ไม่รู้อ่านหรือยัง
งั้นก็คือ ก็เดี๋ยวจะดูไอ้พวกฝ้าวันนี้ฮะแล้วก็ เอาม่านไปซัก ส่วนสีผนังนี่ น่าจะทาเลยเนาะ เพราะมันเป็นเชื้อราทุกด้านเลย เนี่ย มันเป็นเชื้อราหมดแล้วนะจอด นอนแล้วมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ เนี่ยเชื้อราหมดเลย ทุกด้านเลย มีแต่เชื้อรา ก็ควรจะทาซะ ทาสีใหม่ เพราะน้าจอยก็เป็นภูมิแพ้นี่
แพ้ฝุ่น
โอเคอ่ะ
แล้วพระพุทธรูปก็ยังอยู่เหมือนเดิมน่ะนั่งบน
พระพุทธรูป
<laughs> ไม่มีใครมาทำอะไรดอกบ้านน่ะปิดมาดูทุกวันเช้าเย็น ช่างเขาก็ดีจน
มัน
แต่ว่าที่กระป๋องสีหายไปเพราะว่ามีคนเอาไปใช้งาน
ใคร
ยายโกนเลย มาเก็บเอาไป <laughs>
อันนี้ก็แม่ครัวที่โรงเรียน
ไหนไหนว่าผ้าไม่มีเมื่อกี้
ฉายาอะไรนะแม่
จ้ามาเดียว
ระวังเด้อนะ
แม่ฉายาอะไรนะ
อันเดียวก็พอหรอวะ
แม่
ปานีเวลาถูถูสองข้างนี่
จ้ะ
ฉายาแม่ครัวอะไรพี่ปานีอะไรนะ
กินขี้นก
กินขี้นก
เมื่อวานกินเต็มๆเลย แบบเขายังไม่ทันระวังอ่ะช่างชาติดึงฝ้าลงมาเทใส่ปานีเลย <laughs> น้องปานีตั้งแต่หัวมาเลย
กินขี้
เดี๋ยวเปิดให้มันสว่างตรงนี้หน้าต่างตรงนี้เปิดได้ ทำหลังคาทางนี้หมดแล้วนี่ เนี่ยมี หลังคาทางนี้ทำหมดแล้ว ม่านเขาก็ น่ะ
สองชั้น
สองชั้น อันนี้มันทำไมมันดึงไม่ได้วะ
มันสองชั้น แม่จับอีกเชือกนึงสิ
เนี่ย มันหน้าต่างนี้เปิดสามารถเปิดสูดอากาศได้
นะครับจะได้ให้ดูตรงไหนครับ
ข้างบนนี่มันมีขี้ไหม
บนนี้ครับ
ดูสิให้ช่างดูให้
ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะ
ไม่มีก็ดีจะได้ไม่ต้องรื้อ เดี๋ยว อุ้ยขี้นก
โอ้
โล
ไม่มียังไงเทกระจาดเลยโอ้
จอดค่อยๆค่อยๆวันนี้มารับเร็ว
มีไหมฮะ
ไหนไอ้ถังงอมไหมงอม เอาถังมาใส่ขี้นกแล้ว โอ้ มีไหม
แค่คิดก็ผิดแล้วผม
ฮะ
แค่คิดก็ผิดแล้ว
หมายชื่อนั่นว่า
ช่างเหยียบบนตู้เหยียบขอบมันแล้วช่างก็ เอาหัวโผล่ขึ้นไปดู
เดี๋ยว อ๋อ พี่ปณี
อันนี้นิดหน่อย
โอ้ยระวังครับอย่าให้เอียง
มือทางซอนะ
แต่บ้านนี้
เราไปทำปุ๋ยหมัก
ดูลักษณะดิเขากินขี้จริงดูมือก็ <laughs> เมื่อวานว่าจะให้ขวดหนึ่งกลัววันนี้มาไม่ได้
เย้เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คือไม่เอาใช่ไหมครับ
เอา
เดี๋ยวตุ๊ก
ให้แต่ทำเต็มที่
เป็นไงฮะช่าง ปะปลายอ่ะ
ช่างเอาไม้กวาดไล่ลงมาข้างล่างไหมแล้วมาเอาข้างล่างทีเดียว มันเยอะไหม
1 2 3
โอ้
มันไล่มานี่แม่ มันมาออกตรงเนี้ย
เอาออกเลยช่างเอาล้างแค่นั้นแล้วก็ใส่ฝ้าคืนแล้วพรุ่งนี้จะได้ทำความสะอาดข้างใน
ออกเลยฮะ
เอาออกนะ
จะไม่เลอะนี่นะ
เลอะเองแม่
เอาไอ้
ต้องเอาผ้ามาก่อน
ผ้ายางมาปูทับก่อน
ต้องปูใส่เตียงก่อน
เยอะก็ต้องซักอีกพระพุทธเจ้าค่ะ ทำเครื่องแล้ว เดี๋ยวนิมนต์ออกไปอยู่ข้างนอก
แม่บีต้องไปคุยกับครูฟิลิปปินส์ก่อนอ่ะ
ไปก่อนแม่
โอเค
แม่จะไปนู่นด้วยนะ
เดี๋ยวถ่ายทำฉากคุมเตียงก่อน
เตียงก่อน ขึ้นมาที่แล้วไป จ้ะ มือตุ๊บบ้าถอย โอ้หนอ เอ็งไม่ให้มันเปื้อนอันนี้
จ้ะ
ตุ๊บบ้าถอย
ชายเวงนะ
มีอีกไหม
ชายเวง
จ้า
ยายงอมมีอีกไหม
ไม่มีเอาออกจากตู้ไม่ได้มีอันเดียว
เหรอ โอเคอ่ะ งั้นไปละเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละบ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย